ปุ้ยศรีสกล เคลียร์ชัด ไม่ได้ออกหน้าแทนใครแต่ขอปกป้อง ลำไย จากกระแสวิพากษ์วิจารณ์ที่เกิดขึ้นกับลำไยไหทองคำ นักร้องลูกทุ่งชื่อดังล่าสุด ปุ้ยศรีสกล อดีตแฟนหนุ่มของลำไยไหทองคำ ได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านโซเชียลมีเดียโดยยืนยันว่าตนเองไม่ได้ออกมาเพื่อรับจบแทนใคร แต่ทนเห็นลำไยไหทองคำ ถูกเข้าใจผิดไม่ได้ ปุ้ยศรีสกล ได้โพสต์ข้อความเพื่ออธิบายถึงประเด็นที่ลำไยไหทองคำ พูดถึงเรื่องการจ้างแม่บ้าน โดยปุ้ยศรีสกล มองว่าสิ่งที่ลำไยไหทองคำ พูดถึงนั้นน่าจะหมายถึงการจ้างแม่บ้านในความหมายอื่นเช่นการออกไปกินข้าวนอกบ้านการไปเที่ยวหรือกิจกรรมอื่นๆที่ต้องมีคนดูแลจัดการไม่น่าจะใช่เรื่องบนเตียงอย่างที่หลายคนเข้าใจกัน ปุ้ยศรีสกล ยังกล่าวเพิ่มเติมว่าในช่วงที่ลำไยไหทองคำ กำลังเผชิญกับกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก อาจทำให้เธอตอบคำถามบางอย่างไปโดยไม่ได้อธิบายขยายความให้ชัดเจนหรือบางช่วงบางตอนอาจถูกตัดออกไปทำให้หลายคนเกิดความเข้าใจผิดในสิ่งที่ลำไยไหทองคำ ต้องการจะสื่อ การออกมาโพสต์ข้อความของปุ้ยศรีสกล ในครั้งนี้มีจุดประสงค์เพื่อปกป้องลำไยไหทองคำ จากการถูกเข้าใจผิดและอธิบายความหมายที่แท้จริงของสิ่งที่ลำไยไหทองคำ พูดถึงโดย ปุ้ยศรีสกล ต้องการให้สังคมเข้าใจเจตนาของลำไยไหทองคำ อย่างถูกต้องและไม่ตัดสินเธอจากข้อมูลที่ไม่ครบถ้วน มาฟังเสียงจากทุกมุมกันเถอะ คอมเมนต์จากทางบ้านจะเป็นแบบไหนไปฟังกัน คอมเมนต์แรกกล่าวว่า แบกแล้วแบกอยู่แบกต่อไป แรกๆผมก็อินกับคำพูดสวยหรูของแกนะ แต่พักหลังผมสะอิดสะเอียนวะ คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า ดีไปถึงไหน คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า พ่อพระ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่า จักหยัง คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า ถ้าดีเกินขนาดนี้ก็สมควรโดนครับ น้ำคานนท์ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า ป้ามาตามหามะพร้าวแก้วกับกล้วยเบรกแตกนึกอยากจะกิน คอมเมนต์นี้เกี่ยวอะไรกันคะเนี่ย คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า รำคาญล่ะต้องรับผิดทุกอย่างเลยหรอว่า5555 คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า ปุ้ยเอ้ยใหญ่ คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า เลิกหล่อกี่โมง คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า พอเถอะพ่อแค่นี้ก็กอดไม่ไหวแล้วพ่อเอ้ย คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า ขอให้พี่เจอคนดีๆที่เขารักพี่แบบที่พี่เป็นไม่เอาพี่ไปเปรียบเทียบใครไม่ได้ค่าในความรักของพี่นะคะ